สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกัน Naidok นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ Naidok ก็จะพาทุกคนนะครับเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตกันนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้าเราเคยพาทุกคนเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กันแล้วในครั้งนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับเดินทางไปธรรมศาสตร์รังสิตกันว่าจะมีวิธีการเดินทางเป็นยังไงขึ้นรถอะไรสายไหนค่าโดยสารเท่าไหร่ในคลิปนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบและก็ไปสอนและก็รีวิวเดินทางไปพร้อมๆกับ Naidok ครับหากทุกคนพร้อมแล้วตาม Naidok ไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
สำหรับใครที่เดินออกมาจาก บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยมาแล้ว ก็เดินออกมา ฝั่งอนุสาวรีย์ชัยนะครับ พอเดินออกมาแล้วก็จะเจอกับสะพานลอยทางแยก หลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตามคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับผม ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอนุสาวรีย์ชัยก็จะมีทั้งหมด สี่ เกาะด้วยกัน นั่นก็คือเกาะราชวิถี เกาะพหลโยธิน เกาะดินแดง และเกาะพญาไท ซึ่งในครั้งนี้เราจะเดินมาที่เกาะพญาไทนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดขึ้นรถตู้ไปยังธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเอง
พอเดินมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับบันไดนะครับซึ่งบันไดนี้ก็จะมีอยู่สองทาง นะครับนั่นคือบันไดปกติกับบันไดเลื่อนแต่บันไดเลื่อนตอนนี้ก็มีการซ่อมแซมอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ใช้บันไดปกตินี่แหละครับ
พอลงจากสะพานลอยแล้วใช่ไหมครับ เราก็เดินเลี้ยวขวา หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆ ซึ่งเราเดินมาก็จะเห็นป้ายไกลๆว่าวินจอดรถตู้ แปดห้า นั่นแหละครับ เราสามารถขึ้นรถตู้ไปยังธรรมศาสตร์รังสิตได้เลยครับ
โอเคตอนโอเคครับตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับมายังวินรถตู้อนุสาวรีย์ชัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของผมนี่เองเดินมาจากเกาะพญาไทไม่ไกลครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นรถตู้ไปยังธรรมศาสตร์รังสิตกันเลยส่วนจะมีค่าโดยสารเท่าไหร่ขึ้นทางด่วนไหมรีวิวเป็นยังไงแล้วก็จอดที่ธรรมศาสตร์รังสิตตรงไหนเดี๋ยวเราจะบอกในลำดับถัดไปครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอขึ้นรถตู้กันก่อนครับผมโอเคเราก็ ตามมาแล้วนะ ทุกคน
ไปไหน
ธรรมศาสตร์อะลง เท่าไหร่เอ่ย
สี่แปดลูก ธรรมศาสตร์เลยนะมอเทพธรรมศาสตร์ สองบาท
โอเคทุกคนสำหรับค่ารถ
เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้คุณไก่ก่อนได้มาเยอะแล้ว
ตู้ไปธรรมศาสตร์รังสิตก็จะอยู่ที่
สามใบนะสามใบ
สี่สิบแปด นะครับ
อ่าหน้าใสอ่ะกล่องหน้าใสอ่ะหลุมเดียวนะมันใบละแปดสิบอ่ะคุณไก่เออ เดี๋ยวผม
ตอนนี้เราก็ต้องรอ
ขึ้นรถตู้เลย
รถตู้เต็มหรือไม่ก็ต้องรอเวลา
สามใบนะสามใบครับครับ
ที่จะมุ่งหน้าไปยังธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
อันนี้ก็เป็นเวลาออกของรถตู้คันนี้นะครับ ออก สิบโมงครึ่งเศษๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถตู้คันนี้จะถึง ธรรมศาสตร์รังสิตกี่โมง เดี๋ยวเราไปรีวิวบรรยากาศของสองข้างทางกันเลยครับ โดยสำหรับรถตู้คันนี้เมื่อออกจากอนุสาวรีย์ชัยแล้ว ก็จะวนรอบอนุสาวรีย์ชัยอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะไปยังถนนดินแดง พอถึงสามเหลี่ยมดินแดงแล้วเนี่ยรถตู้ก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้น ทางด่วนโทเวย์ไปยังธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ โดยรถตู้คันนี้ก็จะลงที่โรงกษาปณ์นั่นเองครับ พอลงจากโทเวย์สักพักหนึ่ง รถตู้ก็จะพาไปส่งผู้โดยสารที่ม.กรุงเทพก่อน ก็คนลงเยอะใช้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นรถตู้คันดังกล่าวก็จะวนส่งผู้โดยสารภายในม.กรุงเทพอีกสักพักหนึ่ง ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที
ตอนนี้ครับผม ก็ผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ย ก็ลง รถตู้คันนี้ไปแล้ว ส่วนเราจะเข้าไปยังมอธรรมศาสตร์นะครับ ก็เลยมีอยู่คนเดียวก็คือผมเนี่ยแหละ <laughs> แต่ผมก็ request คนขับไปว่าผมจะลงที่ธรรมศาสตร์ โอเค เดี๋ยวเราไปไปต่อกันเลย
ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วเนี่ยรถตู้คันนี้ก็จะส่งผม แล้วก็ผู้โดยสารอื่นๆที่ลงธรรมศาสตร์รังสิตไว้หน้าประตูเชียงรากหนึ่งนะครับ ในกรณีที่รถตู้บางคันที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ลงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนั้น คนขับก็จะพาไปส่งข้างในโดยบอกจุดจอดภายในธรรมศาสตร์รังสิตว่าเราจะลงตรงไหนนะครับผม
โอเค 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 ทุกคนเราก็มายัง หน้าธรรมศาสตร์รังสิตแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ต้อง เข้าไปยังภายในมอนะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับ นั่งรถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยมายังธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับ โดยก็ถึงเวลาประมาณเออสิบเอ็ดโมงยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละ โดยรวมก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าก็ต้องไปส่งผู้โดยสารคนอื่นๆด้วยแหละที่อาจจะลงระหว่างทางม.กรุงเทพเอ่ยและก็วัดบางขันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากัน โดยทุกคนจะต้องนั่งรถตู้สายต่อแปดห้านะครับมาลงที่ธรรมศาสตร์รังสิตโดยจะมีค่าโดยสารอยู่ที่ประมาณเออสี่สิบแปด บาทด้วยกัน จบแล้วนะครับสำหรับ Naidok ในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปของ Naidok ในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปของ Naidok ในคลิปนี้ก็อย่าลืมไป กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Naidok ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับผมและก็อย่าลืมกดติดตาม Naidok ผ่านช่องทางที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคอนเทนต์ ดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ Naidok ก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ